What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้าที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือ Air Force One Mid Stussy นั่นเองนะครับผมคู่นี้เลยนะฮะทะแดงแต่ก่อนที่ผมจะไปรีวิวคู่นี้ผมต้องบอกก่อนว่าคู่นี้เนี่ยผมได้มายังไงก่อนนะฮะ คือคู่นี้เนี่ยผมไปเดินงานคู่เราไม่เก่าเลยนะครับ volume 1เนาะจัดงานครั้งแรกนะครับที่ Lido Connect สยามสแควร์นะครับวันที่ผมไปเนี่ยก็จะเป็นงานจัดวันแรกอ่ะวันเสาร์นะฮะความตั้งใจของผมเนี่ยก็คือจะไปหาคู่นี้แหละไอ้ Stussy Air Force One Mid เนี่ยคู่นี้เลยเพิ่งออกมาตอนวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับต้นเดือนที่ผ่านมาเองนะครับก็คือแบบกระแสก็เบาๆนะฮะแต่ก็นั่นแหละความตั้งใจคือจะไปหาคู่นี้คู่เดียวแล้วก็กลับบ้านถ้าไม่มีก็ไปซื้อออนไลน์เอาแต่ดันตาดีนะฮะมีขายอยู่ร้านเดียวนะครับกลางงานเลยไม่มีคนแบบหยิบจับอะไรเลยนะมีผมคนเดียวที่เข้าไปถามราคานะครับเข้าไปต่อราคานะครับก็ได้มาในราคาที่ทั้งพอใจทั้งคนซื้อทั้งคนขายนะฮะก็เดี๋ยวมาบอกว่าผมได้มาที่เท่าไหร่ท้ายคลิปแล้วกันเนาะอ่ะก่อนที่จะไปเริ่มดูรีวิวในวันนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะฮะและใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับมี 2 ทางเลย สั่งซื้อเสื้อ Coover นะครับ First Tee นะครับสีดำนะครับ Edition แรกเลยนะฮะจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้พร้อมส่งหลายไซส์มากๆนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับผมก็สามารถทักมาสั่งซื้อที่ inbox page KER WU ได้เลยนะครับผมส่วนคนที่อยากจะสนับสนุนเป็นรายเดือนนะครับ YouTube Membership ยังเปิดให้ทุกคนสมัครกันอยู่นะครับเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับทุกเดือนคนที่เป็น Membership ได้มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลพิเศษนะครับไปเดือนละ 1 รางวัลเลยนะครับผมไปสนับสนุนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อ Coover หรือว่า Membership นะครับขอบคุณทุกคนแล้วเราไปเริ่มดูรีวิวในวันนี้กันเลยนะครับ Let's go ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูที่ตัวรองเท้าอีกครั้งนะฮะเรามาดูกันที่ตัวกล่องนะครับกล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่อง Nike Stussy นะครับสีฟอสซิลครีมครีมนะครับโลโก้สีแดงแบบนี้นะครับ size tag สีแดงแบบนี้นะครับคู่ที่ผมได้มาที่ตรงไซส์นะครับ10 US นะครับผมด้านในก็ประมาณนี้นะฮะเหมือน Air Force คู่ที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไว้เลยตัว Fossil นะฮะ คือก่อนหน้านี้เนี่ย Stussy กับ Nike นะครับก็เคยออกคอลเลกชันต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Air Force One Low เนาะแล้วก็ Air Huarache นะครับรวมไปถึง Air Spiridon Cage 2 นะครับที่ตอนนั้นราคาดีดมากๆเลยครับตัวสี Fossil เนี่ยเพราะว่าเถ้าแก่ปักเซลอยเราไปใส่กันนะครับตอนนั้นราคาดีดไป 20,000 กว่าบาทเลยนะครับก็ค่อนข้างแบบโอ้โหตกใจนะครับแล้วก็กลับมาปีนี้เนี่ยปี 2022 นะครับ Nike กับ Stussy ก็ได้ทำคอลเลกชันใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเสื้อผ้า มีเสื้อ hood มีกางเกง sweatpants นะครับ รวมไปถึงรองเท้านะครับ ก็ออกมาทั้งหมด 3 คู่นะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยก็คือ Air Force One Mid นะครับ มีทั้งหมด 3 สีเนาะ อย่างแรกก็คือสีฟอสซิลนะครับ สีแบบว่าสีครีมครีมนะครับ texture มันจะเหมือนกระสอบใส่ข้าวนะครับ ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีสี Bone Black นะครับ ที่วันนี้เราจะมารีวิวกันก็คือตัวนี้เลยฮะ เอาง่ายคือสีแพนด้านั่นเองครับ สีขาวดำนะฮะ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสี black กับ snake skin นะครับ ก็จะเป็นสีดำล้วน แล้วก็มี swoosh ที่เป็นแบบว่าหนังงูนะครับ พื้นรองเท้าเป็นสีขาวนะครับ แต่คู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันถูกใจผมมากๆเลย color blocking ขาวดำที่คล้ายกับแพนด้านะฮะ ก็นั่นแหละครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าคู่นี้แหละ เอาคู่นี้มาแล้วกันในคอลเลกชันนี้ เพราะว่าคอลเลกชันที่แล้วนะครับผมมีตัว Fossil อยู่แล้วไงนี่ตรงนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อ Mid Fossil อีกทีนึงมันก็จะซ้ำนะ ตัวนี้ก็ใส่ใส่ง่ายครับ ก็เลยไปเลือกตัว Bone กับ Black มานะครับ สีขาวดำนะฮะ First Touch นะครับ ผมบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยด้วยทรงของมันเนี่ยเป็น Air Force One Mid เนาะมันอาจจะดูไม่ชินไม่คุ้นตานะครับข้างหน้าเนี่ยทุกคนอาจจะเข้าใจดี Air Force One Jordan Dunk อะไรเงี้ยหน้ามันก็ประมาณนี้นะฮะแต่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันแปลกๆนะครับ เพราะว่าเราจะคุ้นกันตัว Air Jordan 1 High Dunk High มากกว่านะครับ ส่วน Air Force One Mid เนี่ยโหนานๆจะเห็นทีนะฮะไม่ได้เป็นตัวที่แบบหลายๆ คนสนใจกันนะครับ ตอนที่ drop ก็ทุกคนก็มองข้ามไปไม่ได้ hype อะไรนะฮะ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่นั่นแหละไม่คุ้นชินไม่คุ้นตานะครับ คนอื่นก็ pass ไปนะครับข้ามไปหมดเลยนะมีผมคนเดียวอินอยู่คนเดียวนะฮะ <laughs> ตอนนั้นคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยให้หนังมาที่แบบค่อนข้างพรีเมียม แล้วก็มีหลาย ๆ detail ที่มันทำให้คู่นี้ดูluxury นะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันเลยนะฮะ มาเริ่มดูกันที่บริเวณ toe box แล้วกันเนาะอย่างที่บอกเป็นหนังสีขาวนะครับ toe cap สีดำนะครับ ผมบอกเลยว่าหนังเนี่ยพรีเมียมนะครับลื่นๆ เบาบางนะครับ แล้วก็ยับชัดเจนนะครับ เป็น tumble leather นั่นเองนะฮะตรงนี้เลยสังเกตที่ toe box นะครับสีขาว ปกติเนี่ย Air Force One เขาจะเจาะรูระบายอากาศแบบกระจายกระจายเนาะถ้านึกไม่ออกก็พวก Dunk พวกจอแดนนะครับ มันก็จะเป็นจุดๆๆๆเรียงอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เนี่ยทำจุดนะฮะให้เป็นรูป Double S โลโก้ของ Stussy นะครับ นี่กระจุกอยู่ตรงกลางเลยสวยมาก ตรงนี้ผมก็บอกโอ้โหว้าวแล้ว 1 จุดนะฮะ ตรงนี้สวยมากๆนะครับ ชอบมากไปต่อที่ด้านข้างครับ เราก็จะเห็น swoosh สีดำแบบนี้นะครับ ชัดเจนเนาะบน mid panel สีขาวนะครับ หนังก็ค่อนข้างดีนะครับ นุ่มๆ ลื่นๆนะฮะสัมผัสดีมากๆนะครับรูรอยเชือกรองเท้านะครับก็เป็นแถบสีดำแบบนี้เนาะด้านบนนะฮะไม่มีอะไรยากเข้าใจง่ายมากๆครับตรงนี้ และส่วนด้านหลังครับจุดที่ทุกคนไม่คุ้นไม่ชินเหมือนผมเองผมก็งงๆนะฮะก็คือจุดนี้นะ back part ตรงนี้นะครับผม heel counter ตรงนี้เนี่ยผมติดมากๆเลยก็คือไอ้รอยโค้งตรงนี้เนี่ยเส้นโค้งเนี่ยมันเป็นล้อรับกับอะไรบนตัวรองเท้าเนี่ยผมหาไม่เจอเลยมันเป็นล้อรับกับรูรอยเชือกตรงนี้ผมไม่แน่ใจคือมันโค้งแบบขัดใจแม่มาก มันจะเป็นโค้งแบบที่มัน เลี้ยวมาเป็นนี้แทนที่จะตัดมาตรงนี้ก็ไม่ได้นะ ก็โค้งขึ้นไปรับกับ ankle strap นะครับคู่นี้เป็นตัว mid เนาะก็เลยมี ankle strap ที่เป็นหนังนะครับแบบนี้เลยแถบหนังนะครับเป็น velcro นะตีนตุ๊กแกแบบนี้ดึงออกมาได้นะครับ ตัว velcro อ่ะถูกเย็บติดกับตัวรองเท้าแล้วจะทำให้ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถหยิบออกไปได้นะครับ เหมือนพวก Forum นะฮะอันนี้ก็จะติดอยู่กับตรงนี้ตลอดไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่ไม่ใส่มันก็จะอยู่บนตัวรองเท้านะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นตัว velcro นะครับก็จะมีการปักเป็นตัวฟอนต์ Stussy แบบตึงๆทื่อๆเลยครับตรงนี้นะฮะเวลาเราจะใส่เนี่ยเราก็ปึ๊บแล้วก็เข้าไปนะครับ เข้าได้ง่ายนะ เพราะว่าปลายของตัวไอตัว velcro เนี่ยจะมีพลาสติกแข็งๆยางแข็งๆนะครับตรงนี้ช่วยดึงนะครับแล้วก็ติดแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น Stussy นะครับที่มองเห็นชัดเจนมากๆนะครับอยู่ตรงบริเวณข้อเท้าข้างๆเรานะครับ ส่วนด้านหลังตรงบริเวณ back tab นะครับก็ได้เป็นหนังสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็จะเจอกับหมุดนะครับขอบเงินหน้าดำนะครับมี Double S Stussy อีกแล้วนะครับตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าพอมันใส่มาตรงนี้เนี่ย detail นี้ทำให้รองเท้าคู่นี้ดู luxury ดูหรูนะครับคล้ายๆกับพวกแบรนด์เนมดังๆเลยนะครับตรงนี้เนาะผมชอบตรงนี้มาก 2 จุดและมี Double S ตรงนี้ 1 อันมง toe box แล้วก็มีด้านหลังนะครับหมุดสีเงินหน้าดำแบบนี้นะครับ ชอบมากๆเลย เชือกรองเท้าที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเชือกแบนนะครับสีดำเนาะแล้วก็ปลายหมุดนะฮะจะมีโลโก้เป็นลายเซ็นชอนสตูซี่นะครับเล็กแบบเล็กจัดๆเลยผมไม่รู้ว่าทำไมมันเล็กได้ขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำใหญ่กว่านี้ทุกคนมองไม่เห็นแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายแบบใกล้ๆให้ดูนะครับและเชือกที่แถมมาก็เป็นเชือกสีดำนะครับทุกคนแบบงงแล้วติดมาให้ก็เป็นเชือกดำแถมก็ให้เป็นเชือกดำนะครับแต่ผมลองสังเกตแล้วคือไอ้ตัวที่แถมเนี่ยมันเป็นเชือกที่เป็นการถักด้ายที่มันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ฝืดๆอ่ะ แล้วก็มีโลโก้ Stussy เล็กๆ อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เอาง่ายคือตัวนี้เนี่ย ตัวที่ติดมาเป็นเชือกแบนบางๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเชือกแบนที่มันค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดทุกคนนึกไม่ออกก็ให้ลองไป หยิบเชือกรองเท้าของ Air Jordan 1 รุ่นใหม่ๆ ที่ออกปีนี้เนี่ย มันจะฝืดๆอ้วนๆหน่อยนิดนึงนะครับ เวลาผูกเนี่ยมันก็จะหลุดง่ายนิดนึงนะครับ ผมมา prefer เชือกแบนๆบางๆ แบบคลาสสิกแบบนี้เลยอ่ะ เออผูกไงก็ไม่หลุดนะฮะ มาดูต่อในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยที่เห็นเป็นสีขาวไม่ใช่ไนล่อนนะครับ เป็นหนังนี่แหละครับ หนังพรีเมียมเกรดเดียวกับหนังสีขาวที่ใช้บน upper นะครับ แล้วตรงนี้ก็มี tag ไนล่อนนะครับที่เขียนเอาไว้ว่า Stussy นะครับ เป็นโลโก้ Stussy World Tour นะครับผม แล้วก็มีโลโก้ Nike แซมอยู่เล็กๆนะครับซ่อนอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังลิ้นนะครับกับ sock liner เนี่ยจะได้เป็น mesh นะครับดำแล้วก็สีขาวแบบนี้นะครับ เป็นผ้าตะข่ายนะครับซ่อนอยู่ด้านในเนาะ ส่วน insole นะครับจะได้เป็นโลโก้ Nike แบบนี้เลยไม่มี Stussy นะครับ เป็น insole แผ่นรองสีขาวนะครับ แล้วก็โลโก้สีดำนะฮะ ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ detail ของ upper นะครับก็ไปกันหมดแล้วนะครับทุกจุดเนาะไม่ได้ตกหล่นอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ มาดูต่อที่บริเวณพื้นรองเท้ากันบ้างนะครับ midsole เนี่ยจะได้เป็นยางสีขาวนะครับ ปกติทั่วไปเลยนะฮะไม่มีอะไรแล้วก็จะมีคำว่า Air นะครับสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเดินเส้นแบบนี้ครับล้อมมาตรงนี้นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับผมแน่นอนครับ Air Force One ก็ต้องเดินด้ายแบบนี้ครับพื้นทนแน่นอนครับอยู่กับเราได้อีกเป็น 10 10 ปีนะครับส่วน outsole นะครับเป็น คลาสสิก Air Force One เลยนะครับผมแบบนี้นะครับ สีดำไม่มีโลโก้ Stussy ใดๆทั้งสิ้นนะครับดำล้วนนะครับ ยางแบบนี้แข็งๆเลย เดินมันแน่นอนครับทนนะฮะผมแล้วก็จุดเด่นที่ผมชอบก็คือดอกยางของมันเนี่ยด้านหลังและด้านหน้าจะเป็นรูปดาวนะครับผมที่ถ้าเราเดินเรื่อยๆเนี่ยดาวมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะจุดนี้แหละเป็นจุดที่แบบน่าเสียดายนะฮะคือคนใส่ Air Force One จะเป็นแบบนี้แหละจะเสียดายดาวนะฮะต้องมาคอยดับดาวตลอดนะครับแบบนี้นะฮะนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดนะครับบน Air Force One Mid Stussy นะครับสี Bone Black นั่นเอง กลับมาจากการดู on feet แล้วนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงวิธีการเลือก sizing ของรองเท้า Air Force One Mid คู่นี้กันหน่อยนะฮะ คู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ไปที่ True to Size นะครับของทุกคนเลยผมใส่ที่ 10 US ผมก็จะไปที่ 10 US บน Air Force One Mid นะครับ ส่วนใครที่เคยใส่ Air Force One Low เนี่ยทั่วไปเลยก็สามารถเทียบไซส์จากตรงนั้นมาซื้อ Air Force One Mid ได้เช่นกันนะครับ ความรู้สึกโดยรวมนะครับ ปิดตาก็เหมือนใส่ Air Force One Low นะครับ แค่มีอะไรไม่รู้มาหุ้มข้อเท้าเราตรงนี้นะฮะ นั่นแหละฮะ feeling ของคู่นี้ ส่วนราคานะครับ resale value ของมันเนี่ย ก็ตอนนี้อยู่ที่ 7,000 บาทบวกลบนะครับ คู่นี้ผมก็ได้มาที่ 7,000 บาทเช่นกันนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณร้านที่ขายให้ผมในวันนั้นด้วยครับ ที่งานคู่เราไม่เก่าเลยนะ ขอบคุณมากๆนะครับ และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไรนะครับกับรองเท้า Air Force One Mid Stussy คู่นี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงไปไว้ด้านล่างเลยนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนนะครับ ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.